มันก็จะกลายเป็น เหมือนกับว่า เอาของตัวเองผสมกับ อันนี้เข้าไปแล้วมันก็เกิดเป็นการปรุงขึ้นมา มันเกิดสิ่งหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาจากสังขารการปรุงไงนะ แต่คุณดอนเนี่ยคือ รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆอย่างเงี้ย นะอย่างนี้แหละ ดี นะ ก็หลายคนใช่ไหม แต่ก็มันไม่ผิดนะ แต่เพียงแต่ว่าให้เรารู้ว่าสภาวะมันเป็นแบบนี้ เพราะว่า สมมติว่าเราไปเรียน หนังสืออย่างเงี้ย แล้วก็มีความรู้ป.1 มาแล้วเราไปเรียนป.2 ใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยมันก็ไปเพิ่มกันอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิดแต่ว่า มันจะผิดตรงที่ว่า ไอ้ความรู้ป.1 ที่เราเรียนมาสมมุติว่า สูตรแม่กบแม่กงแม่กลแม่เกยอะไรอย่างเงี้ยนะพอไปเรียนป.2 นี่มันกะขะคะคะงะอะไรเงี้ย มัน อาจจะผสมผิดพลาดนะ หมายถึงว่าเอาความรู้นี้คิดว่าอ๋อ มาสเตอร์พูดมันคงจะเป็นตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปใส่กับตรงนี้ ก็สังขารขึ้นมาอีกอันหนึ่งพอสังขารมามันก็เกิดองค์ธรรมอีกองค์แต่เป็นองค์อันที่สามใช่ไหม อย่างเงี้ยก็เลย กลายเป็นว่าเราก็เลยรู้สามอัน นะ อันนี้ ก็ไม่มีไม่ผิดไม่ถูกแต่เพียงแต่ว่าให้เรารู้ทันให้เรารู้ทันสภาวะของตัวเราเองนี่แหละมันก็จะดี รู้ทันว่าตอนเนี้ยเราเอาสิ่งนี้มาผสมกับสิ่งนี้นะ อ๋อ มาสเตอร์สอนเหมือนกับ ครูบาอาจารย์คนนั้นเลยนะ ก็สอนเหมือนกันนั่นแหละนะก็สอนรูปนามขันธ์ห้านะก็สอนเหมือนกันแต่ว่า มิติต่างๆในการที่ เราจะมองรูปนามขันธ์ห้าต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ย อาจจะมอง อาจจะเน้นในเรื่องของเวทนา ใช่ไหมอย่างสมมติเราไปปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมี อย่างสติปัฏฐานสี่เนี่ย ก็มีกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหม บางคนก็พิจารณากายก็มีบางคนไปพิจารณาจิตก็มีเงี้ยดูจิตอย่างบางอาจารย์บางท่านก็ดูจิตดูจิตใช่ไหมไม่มีใครผิดใครถูกนะเพียงแต่ว่าพอเราดูจิตไปผสมกับดูไอ้นั่นดูไอ้นี่ผสมกันนะครับมันเป็น สังขาร ตัวใหม่ขึ้นมาปั๊บนี่นะ มันเป็นของเราเองแล้วทีนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญนะ ก็ที่ต้องให้มาเห็นหน้าเห็นตากันก็มาดูสภาวะดูอะไรกันนี่นะ อ้าวเดี๋ยววันนี้ มาเท่าไหร่คุยแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอให้ทุกคน เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคนที่ไม่ได้มาก็ให้สำเร็จ นะสุขภาพแข็งแรง กันทุกคนนะสวัสดี
ทุกคน ค่ะทุกคน MSR เนาะว่างแล้วก็โน้มนอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์นะ